สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน ดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐม จัดมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ค่ะ ว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุนรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้รับมอบหมายจากอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในการเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมวิชาการส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียนจบแล้วมีงานทำ Learn to Earn ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐม โดยมีนายบุญเลิศตองติดรำผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยนางขวัญใจปัญญชุนผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้าณว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังผู้อำนวยการสำนักงานสกรระดับอำเภอเจ้าหน้าที่และบุคลากรให้การต้อนรับ สำหรับการจัดงานมหกรรมวิชาการในครั้งนี้ดำเนินการโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐมร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดโดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเจ็ดแห่งได้นำบูธกิจกรรมการฝึกอาชีพระยะสั้นแบบกลุ่มสนใจการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากการฝึกอาชีพ ในส่วนของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวังสาธิตและจัดแสดงผลงานของนักศึกษาหลักสูตรศิลปะไทยช่างสิบหมู่ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมการจัดฝึกอาชีพให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่ต้องการเข้าสู่อาชีพใหม่เพิ่มโอกาสและพัฒนาต่อยอดอาชีพเดิมให้มีรายได้และมีการสนับสนุนให้เกิดช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าจากศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน หกร้อย คนค่ะ